มาค่ะเพื่อนๆ ต้มเส้นตีนไก่เปื่อยๆเลยค่ะ มีตีนไก่ มีไก่ยอ แล้วมีปีกไก่ มีเส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆ มากินด้วยกันค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบนะคะของต้มเส้นของเรานะคะ ก็จะมีตีนไก่นะคะ มีอกไก่ ปีกไก่นะคะ มากน้อยก็แล้วแต่ อันนี้เรามีไก่ยอนะคะ ไก่ยอใส่หนัง ที่เราทำไว้นะคะ มีรสดี มีสามเกลือนะคะ กระเทียมพริกไทยก้านผักชีนะเพื่อนๆ อยู่เมืองนอกมันไม่มีรากผักชีนะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำ แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีน้ำมันหอยนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวปรุงรสไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะเพื่อนๆ เราจะต้ม ต้มตีนไก่ก่อนนะคะ ต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งไปนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในซุปของเราต่างหาก ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ล้างแล้วก็ใส่ไปเลยก็ได้นะคะ ชอบกุ้งชอบแบบต้มก่อนมากกว่า ต้มปีกไก่ไปด้วย เออเดี๋ยวปีกไก่ไปใส่หม้อนู้นเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวต้มตีนไก่ไปนะคะ สักสิบ สิบนาทีนะคะ แล้วก็ค่อยไปใส่ซุปของเราทีหลังนะคะเพื่อนๆ หม้อซุปเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่สามเกลือลงไปนะคะ ล้างไปด้วย เออ ใส่สามเกลือนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือนะเพื่อนๆ แล้วก็มีผงรสดีนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำ เสร็จแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ โอ้ยกระเด็น <laughs> ยังไม่ต้องเค็มมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวปรุงอีกทีนะคะ เสร็จแล้วก็มีน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยขวดน้อยนะ <laughs> โอเค แล้วก็มีน้ำตาลนะเพื่อนๆ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ไปเลย ให้มันออกรสเค็มๆหวานๆนะคะ น้ำซุปเราเริ่มเดือดแล้วนะเพื่อนๆ เราจะใส่อกไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ปีกไก่ จะได้อร่อย อันนั้นตีนไก่เราต้มอยู่นะเพื่อนๆ สักสิบนาทีแล้วเราเอามาใส่ แล้วแต่เพื่อนๆนะ เราชอบต้มตีนไก่ก่อนนะคะ ตีนไก่เราก็ต้มครบประมาณสิบนาทีแล้วเพื่อนๆ เราก็จะเอามาใส่หม้อนี้นะคะ น้ำ น้ำที่เราต้มเราก็จะเททิ้งนะคะ อ่า จะได้เปื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรับเป็นไฟกลางนะเพื่อนๆนะ กลางค่อนอ่อนนะคะ ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆ ตุ๋นประมาณสี่สิบนาทีนะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวปิดฝานะคะ นี่ตุ๋นประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ใกล้จะครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเติมไก่ยอของเราลงไปนะคะ เนี่ยสังเกตว่าน้ำเขาจะเริ่มงวดนะคะ ก็เติมไก่ยอของเราไปเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ หมูยอ ไก่ยอแล้วก็ขึ้นอืดนิดนึง <laughs> แล้วก็มีปีกไก่ เดี๋ยวเราจะแยกไปต้มกับเส้นอีกหม้อหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะไม่ต้มเส้นในนี้นะคะ เพราะว่าเรากินคนเดียวเราก็จะแบ่งไว้กินหลายวันนะเพื่อนๆ หลายมื้อนะเพื่อนๆนะ อันนี้เราตักแบ่งน้ำซุปมาแล้วเพื่อนๆนะ แล้วก็มาตั้งตั้งอีกหม้อหนึ่งนะคะ เราจะต้มเส้นในนี้นะคะ อืม เติมเค็มอีกนิดนึงเพื่อนๆ เพราะไม่มีฝาเขียวนะคะ อ่ะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ วุ้นเส้นไปได้เลย ตามชอบใจ เยอะๆ <laughs> หิว ไม่นานนะเพื่อนๆนะ สองนาทีนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในชามของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบเครื่องมาเติมนะเพื่อนๆ อ่ะไก่ยอไปแล้วนะคะ เราก็จะมี ไก่ฉีกของเรา นี่ กรุบกริบ <laughs> เราก็จะมีตีนไก่นะคะ ก็ปรุงรสตามชอบใจเลยนะเพื่อนๆ พริก เขียว นี่พริกไก่ อือหือ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ก็มี ผักชีกับ ต้นหอม แล้วก็มีพริกป่น ตามนิดนึงก็ได้นะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะเพื่อนๆนะ กระเทียมเจียวนะคะ ท็อปด้วยกระเทียมเจียว โอ้โห ชามใหญ่มาก หิว เสร็จแล้ว เราก็จะ ทำการ โคเล อืมคนได้ไหมเนี่ย อืม โอ้มากินด้วยกันเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เส้นเราก็ ลวกต่างหากนะ ถ้าถ้าใครกินทีเดียวนะเพื่อนๆ กินแบบว่าคนเยอะๆครอบครัวใหญ่ก็ใส่ในหม้อไปเลยนะคะ ต้มไปทีเดียวเลยนะ โอ้โหเพื่อนๆ โอ้โห อ่ะ ชิมน้ำซุปก่อน อืม อืม ขอน้ำปลาอีกนิดนึง <laughs> จืดไปหน่อย อ่ะ ขอเติมน้ำตาล ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวไปนะคะ นี่ขอเติมน้ำตาลนิดนึง โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่กดเข้ามาดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ